สวัสดีครับแฟนๆโปเกมอนทุกคนด้วยนะฮะมาฮะวันนี้ครับเราก็จะกลับมาเล่นเกม Pokkén Tournament กันต่อครับแต่ว่าก็ยังอยู่ในทัวร์นาเมนต์นะครับที่ผมแข่งไปนะครับตอนนี้ผมตกไปที่สาย Loser แล้วนะครับคู่ต่อไปนั้นบอกเลยครับว่าหลายๆคนครับต้องรู้จักเขาดีครับเพราะเขาคือชนนี่สโลโปครับเอาละครับต่อจากนี้เนี่ยจะเป็นคลิปวิดีโอที่ผมอัดเอาไว้ครับแล้วก็ไปดูกันเลยดีกว่าครับไป เอาละครับ สวัสดีนะครับแฟนๆโปเกมอนทุกคนครับ แมตช์นี้ครับจะเป็นแมตช์ที่ทุกคนจะต้องจดจำอีกครั้งหนึ่งครับ มา วันนี้ผมจะมาเล่นไคลิกี้นะครับ ผมเอาจริงเอาจังแล้วครับสำหรับครั้งนี้นะครับ เพราะว่าเกงก้าผมแค่เล่นเพราะอยากเล่นนะครับ มาวันนี้เราจะเจอกับชนนี่สโลโป๊กนะครับ ชนนี่สโลโป๊กแน่นอนนะฮะ ชนนี่ต้องเล่นกาเบียอย่างแน่นอนครับ <laughs> แล้วก็ชนนี่เนี่ยเขาไม่ชอบไคลิกี้ครับ <laughs> แต่จริงๆอะผมคิดว่าผมจะเล่นไคลิกี้ยาวๆนะครับ จนกว่าจะจบทัวร์นาเมนต์นี้นะครับเพราะว่าน่าจะมั่นใจที่สุดในบรรดาทุกๆตัวแล้วนะครับถ้าเกิดเล่นไคลิกี้ ถ้าเกิดไม่เจอสายแบบลอยๆหน่อยนะ มาฮะ ชนนี่จะต้องกรีดร้องบอกเลยเขาต้องกรีดร้อง <laughs> มาฮะผมเลือกเป็น support เป็นมิวนะครับเพราะว่าให้มันแรงขึ้นจะได้มี cri ด้วย มาเปิดก่อนนะครับมา buff มาครับทุบไปกันได้แต่ต้นคอมาอะไรเดี๋ยวก่อนหาจังหวะหาจังหวะ น่าเอาเฮ้ย what ทำไมมันทะลุวะเดี๋ยวผมอาจจะเคาน์เตอร์เร็วไปหน่อยโอ้ชู เขารับมาครับ โดนเคาน์เตอร์ไปเต็มๆเมื่อกี้ชุดหนึ่งเลยนี่แน่จะจับเหรอฮะจะจับเหรอโอ้โห โอ้โห จุกเลยแล้วก็รัตกี้นี่แน่คอสชอบสวนไปมามิวครับ มา buff มาโอ้ได้2อันเลย อะไรเคาน์เตอร์เหรอมา อะไรทิ้งตัวลงมางัดขึ้นโฮสคอมบาท นี่แหละมาแล้วพลังมาแล้วไป go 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 มาเลยมาเลยฮะอะไรกันทำไมกันทำไมลงมาเลยมาจับครับ ถีบเข้าไป เอาละยังไงต่อฮะยังไงเอ้ยโอ้โหแปลงเมกาจะทำอะไรได้เข้ามาเด้เข้ามา เข้ามาไม่เข้าเอาเรียบร้อยเลยวิกตินี่เหรอ ฟิลไปพร้อมกับวิกตินี่ไปเลยเอาละครับไปเลย Dynamic Fury เรียบร้อย <laughs> แม่เหมือนจะแพ้แต่ยังไม่แพ้ มาครับไปกันต่อครับ เฮ้ยเล่นไคลิกี้นี่มันดุดันดีจริงๆไปกันต่อครับมา buff มาครับมิวครับ ต้องเอาให้เจ็บต้องเอาให้เจ็บอะไรตีอะไรนี่แน่เคาน์เตอร์สวนครับหมุนติ้วงัดขึ้นครับอ้าวปล่อยการ์ดโอ้โหไม่นึกว่าจะปล่อยเนี่ย นี่แน่พุ่งอะไรครับคอร์สช็อปซ้ำอีกทีหนึ่งลุกขึ้นมา come on come on โอ้โหไม่ได้ อะไรเคาน์เตอร์สวนครับ เอาละเหลือแค่นี้อย่าคิดว่าจะรอด ยิงฮะอ๋อวิกตินี่มาว่ะถ้ามีวิกตินี่เนี่ยโทนี่เขาจะบุกหนักมากครับใช่ไหมใช่ไหม <laughs> เรียบร้อยก็ perfect win อ๋อ สมแล้วจะเป็นไคริกี้ไม่ต้องเรียกว่าไคริโกะจังนะฮะแม่ โอ้โห ไม่เคยรู้สึกสดชื่นขนาดนี้มาก่อนเลย <laughs> โอเคมางั้นเราไปต่อที่แมตช์ต่อไปกันดีกว่าครับ ชนนี่ต้อง หงุดหงิดแน่นอนฮะอะไรวะไคริกี้แล้วเหรอวะ <laughs> เอาละมา แมตช์ที่2ครับ ผมพูดจริงนะผมถ่ายไคริกี้สุดแล้วไม่มีวันลืมเลย <laughs> ไม่มีวันลืมแค่ความรู้สึกก็ไม่มีวันลืมอยู่แล้ว ตอนที่มันได้ชกสักหมัดหนึ่งนะมันจุกมากๆมา เดี๋ยวได้รู้จักพลังของไคริโกะจัง มาครับรอบแรกครับ มารอบนี้รอบสุดท้ายแล้วเชื่อผมมาชนะแน่นอนนี่แน่ทุบเข้าไปครับตีอะไรจับครับ ไปครับหมุนทุ่มลงไป หลังแอร์เลยเด้ฮะไล่กระแทก อะไรอุ้ยไม่โดนครับ Dragon Rush buff ครับ buff up มายังไงแอะแอะแอะโอ้โหมันหลอกเราไม่เป็นไรจะจับอะไรจะจับอะไรฮะ เจ็บปวดเลยเด้ เลือดแค่นั้นจะซ่าออกเวรกรรมติดทรายครับ เอ้ยโอ้ย อุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วยั้งมือทันยั้งมือทัน <laughs> เรียกว่ายั้งระยะตัวดีกว่า ยังไงเคาน์เตอร์โอ้โหมันชาร์จเต็มเลยครับแตกเลยฮะ อัดเข้ากำแพงครับตีเข้าไปยังครับยังไม่ล้มฮะยังไม่เปลี่ยน phase ทิ้งตัวลงมา ทิ้งตัวลงมาโอ้โห Stone Edge ครับ เปลี่ยน phase ครับ เฮ้ยเราจะไม่แพ้หรอกนะสักรอบนึงอ่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจะจับอะไรเนี่ยรู้แก้วรู้แก้วมิวครับ มาอย่ารอ buff ก่อนเถอะ อีกรอบนึงนะจะได้แปลง CG แล้วเนี่ย วิกตินี่เหรอฮะวิกตินี่เหรอเอ้ยโอ้ จบกันฮะโดนไหมฮะโอ้ไม่น่าเลย ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไร ให้เขารู้สึกดีใจไปก่อน มารอบนี้จัดเต็มครับ ทุบไปครับกันได้เอ้ยอะไรสวนเหรอสวนเหรอเมื่อกี้ผมน่าจะจับนะเมื่อกี้แต่ผมก็กลัวเหมือนกันว่าเขาจะตีกันมาต่อ มาถ้าเรากดดันด้วย CG แล้วก็ชนะแน่นอนโอ้โหไม่ใช่ครับแปลงเมกาเลยครับ โอ้โห เซนส์เรายังไม่ถูกต้องนะฮะเมื่อกี้คิดว่าเขาจะทำให้ตายสวนกลับมา ไม่เล่นท่าระยะอย่างเดียวเลยครับสลับชนนี่ ยังไงชนนี่เข้ามาดิอย่ายึกยักอย่ายึกยัก ทิ้งตัวลงมาถ้าไม่ตาย เดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กันจับครับ <laughs> นี่เลย close combat เอ้ยผมน่าจะ submission นั่นแหละเมื่อกี้ อ้าวมิวครับ buck up มา เข้ามาเลยน้องเข้ามาเลย ทุบเข้าไปโอ้มันติดเคาน์เตอร์ นี่นะเคาน์เตอร์สวนครับ ยังไงงัดขึ้นนะ combo ต่อยต่อยโอ้ combat ง แรงมาอีกแค่ชุดเดียวเท่านั้นวิตินี่จะทำอะไรได้ยิงหมัดโอ้โห แลกไม่คุ้มเลยฮะผมโดนอยู่ฝ่ายเดียวเฮ้ยอะไรเฮ้ยยังอย่าพึ่ง <laughs> ดีนะเมื่อกี้ผมเคาน์เตอร์ชาร์จเต็มอ่ะ มาครับมาต่อที่รอบสุดท้ายครับ final round ชนะก็จบแล้วชนนี่ ชนะก็จบแล้ว <laughs> นี่เนี่ยจับเลยครับถีบเข้าไป ไล่ กระพากเอาละลุกขึ้นมา สวยนะสวยเป็นการเคาน์เตอร์ที่สวยมากๆเราชอบมากเลยสำหรับสายจับอย่างเรา cross chop ซ้ำต่อ อะไรอะไรอะไรนี่แน่เคาน์เตอร์สวนมาแปลงครับ ว่าไงไล่กระแทก อะไรอุ้ยติดเคาน์เตอร์ครับถ้าไม่ตายได้จะมีฟูลี่เรียบร้อยครับ โอ้โห GG ก็ GG โอ้ยรอบนี้ครับเราก็ผ่านชนนี่ซูโปไปได้นะครับเอาละครับแมตช์ต่อไปจะเจอใครนั้น เราดูกันต่อครับคู่ถัดไปฮะ เอาละครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะฮะมาต่อที่คาริกี้กันต่อนะฮะโอเควันนี้ผมจะมาเปลี่ยน support นะครับเพราะว่าผมไม่รู้ว่าเขาเล่นตัวอะไรนะครับ วันนี้เราเจอกับชายคนหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่าวาตารุนะฮะ น่าจะเล่นลิซดอนนะผมว่า ฮะ เฮ้ยไม่ใช่ว่ะบาชาโม่เหรอ โอเคครับบาชาโม่ฮะ เอาละครับสายประชิดชนกันเขาจะประชิดหรือเปล่ากับผมเนี่ย <laughs> โอเคมาได้บวกมันแน่นอนฮะ มาพร้อมกับไคริโกจังคนนี้ ถึงมันจะไม่ใช่ตัวเมียแต่ผมให้มันเป็นตัวเมียนะ มาครับอีบุยครับ ต้องเอาให้ยับครับ เพิ่มพลังโจมตีแล้วเพิ่มเลือดครับอีบุยผมเลือกมาเพราะเหตุนี้เลยแหละเพราะบางทีเห็นว่า ถ้าไม่เล่นกับชนนี่ก็ใส่ยับได้เลยฮะแต่คนอื่นอาจจะต้องเติมเลือดหน่อย เคาน์เตอร์ครับกันได้ฮุกลงมาครับจะไปไหนลุกขึ้นมา โอ๊ยกดผิดครับ นี่เนี่ย cross chop สวนครับบักอัพมาอุ้ยเขาไม่ถึงฮะทิ้งตัวลงมาโอ้โหลงไปซะก่อนครับอีบุยครับเพิ่มเลือดครับเพิ่มพลังโจมตีจับครับอ้าว นี่เรามีความทรงจำดีๆกับปาชาโม่ตัวนี้ <laughs> เพราะมันทำให้เราตกสายล่าง 1-0ครับ เห็นไหมว่าแรงมากบัฟมาจับปุ๊บชกชุดหนึ่งนี่จบเลย มาครับรอบที่2ครับ เฮ้ยเราตอมเหรอเราไม่กระโดดหรอกนะ เราไม่กระโดด อยากเข้ามาก็เข้ามาเลย <laughs> คอช็อปเข้าไปครับ เฮ้ย Heat Wave เหรอ Heat Wave เหรอ Brave Bird ก็เสร็จสิครับมาเจอ cross chop กลางอากาศบัฟใหม่ครับไหลกระแทก ไม่ทันครับอะไรจะจับอะไร ไม่ให้จับ ลงมายิงหมัดโอ้โห Gatling Flame Kick ครับของเมกาปาชาโม ไม่เท่าไหร่ครับ Gatling Flame Kick เนี่ย ไคริโกะจังสามารถรับมือได้ทุกสถานการณ์ ไปครับไคริโกะจัง มา เข้ามาดิเข้ามาโอ้ปาหินไม่โดนครับโอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่แค่ให้ดูเฉยๆนี่นะ เรียบร้อยครับจับเข้าไปอย่างนี้ โดนเต็มเท้าครับ เต็มหน้า เฮ้ยตอนเล่นคาริกี้แต่ละทีแม่ง ลูกฮึดดีว่ะชอบว่ะ <laughs> ผมชอบตัวเองนะที่แบบรู้สึกว่ามันรู้สึกดีอ่ะ ครับมาดูเขาว่าเขาจะเปลี่ยนตัวหรือเปล่านะครับ ผมคิดว่าคนนี้น่าจะเล่นหลายๆตัวนะครับบาชโมน่าจะใช่ผมว่าเขาน่าจะเล่นลิซดอน เห็นเขาชอบเล่นลิซดอนนะผมเห็นคนนี้เขาเล่นลิซดอน แต่ชื่อวาตารุเนี่ยมันน่าจะไม่พ้นพวกตระกูลมังกร อ่ะมาฮะยังไงก็ต้องเลือกคาริโกะต่อนะฮะ แล้วก็เซตเดิมครับเป็นเกโคกาชิระแล้วก็อีบุยนะครับ
楽しんでいきましょう。
มาจะออกหวยตัวไหนครับ ออกแย่สุดก็คือพวกตัวระยะไกลนะครับไม่อยากเจอสุดแล้ว มาฮะ ลิซาดอนเห็นไหม <laughs> งัดมาแล้วงัดมาแล้วเอาล่ะวันนี้เราจะได้มาเด็ดปีกลิซาดอนกันนะฮะจะได้เด็ดหรือเปล่าครับหรือเขาจะมาหักแขนเรา มา เต็มที่ครับ สู้ๆครับ เอาล่ะอีบุยครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องระยะครับผมว่าผมน่าจะบุกเข้าไปได้ เอ้ยการทันครับการทันระยะด่านมันดีอยู่โอเคสวยครับทุบเข้าไปครับ ไฟพันอะไร เอ้ยอุ้ยชนกันครับแม่แคลชยังไงฮะเอ้ยหางโอ้ชิบหายละโอ้โห ผมนึกว่ามันจะทันนะเนี่ยตอนที่เขาแบบปล่อยท่าเสร็จอะ โอ้โอจะถีบครับนึกว่าจะถีบทัน อะไรอะไรจะกวาดละแหมมุกนี้เราเห็นคุณว่าใช้บ่อยมายังไงยังไงพ่นไฟอะทุบเข้าไปครับไฟพันโอ้โหไม่โดนครับแล้วก็เคาะนี่แน่สุดที่เคาน์เตอร์ครับสวยงามมากครับคาริโกะจังชาร์จต่อย ยังเป็นอมตะอยู่ทิ้งตัวลงมาไม่โดนครับแล้วก็ขอกันได้อ่อยอ่อยจับ <laughs> ไป พุ่งลงไปหลังแอนเอาละอีบุยลูกพ่อบัฟหน่อยมาบัฟมาฮะเฮ้ยโอ้โหนี่แน่ทำอะไรมูมาจิก็ออกมาไม่ทันครับคอชช็อปถึงซะก่อนโอเคครับ 1-0 ไปกันต่อครับอีบุย <laughs> เอาละเว้ยแม่งเงยสนุกดีจริงมาบักเอาครับมายังไงยังไงพ่นไฟอ่ะไม่เข้าข้างบนหรอกจะดักข้างบนแล้วเนี่ย ไฟพัดมากันได้ครับสวนด้วยเคาน์เตอร์ครับนี่มาแล้วต้นตาก้นคอก็ไม่แฟร์บิ๊กเข้ามาเอาละชาร์จต่อยไม่โดนยันลงมากันได้ครับด้วยเคาน์เตอร์พ่นไฟไม่โดนครับ <laughs> ติยังไงยังไง ไอ้ คอช็อปซ้ำลุกขึ้นมา come on บักอัพ ทิ้งตัวลงมาถีบสวย เอาละเหลือ44 44ไปครับเมกาลิซอนเอ็กยังไง มูมาจิเหรอนี่ <laughs> มูมาจิเหรอนะผมว่าเขาน่าจะทำให้ผมกาดแตกแน่ๆโอ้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 มูมาจิ เอ้ยลงมาลงมานั่นแหละ Dynamic Fury อ้าวเฮ้ยทำไมไม่โดนวะ เอ้ยไม่โดนครับกันได้ครับกันทัน ตีมายังไงโอ้โหกระโดดหลบไม่พ้นครับ เอ้ยเล่นระยะแล้วเหรอ ยังไงบัคเอาครับโอ้โหถึงครับแล้วก็คอมาอย่างนี้ยังไงโคตรทองครับ <laughs> โอเคครับจบแล้วครับ เอาล่ะผมได้เข้าสู่รอบต่อไปครับไม่รู้ว่าเหลือกี่คนแล้วนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปวันนี้นะครับก็ขอจบลงกันที่ตรงนี้เลยครับผมคิดว่าเราจะลงทุกๆ2แมตช์นะครับ โอเคไว้ครั้งหน้าเรามาดูกันครับว่า
アドバイスは
ไคริโกะจังจะเจอกับใครบ้างแล้วก็จะเจอกับโปเกมอนตัวอะไรครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับและเราไว้เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าบ๊ายบาย สวัสดีครับ